อันนี้ครับนี่ไข่เฮงหลีกันครับนี่
ไข่ ไข่หลีว่าแม่นเซ็งเต็มที่
อืม อันนี้แม่นคือความเอซี่ว่าครับนี่
นะอ่า
ตัวนี้รุ่นเดียวกันกับของสัปเหร่อครับ ตัวนี้เดิมๆครับ
สับเลยตาเดียว เดิมเดิม
เดิมๆครับไม่ได้ตัดไม่ได้แต่งครับ
ได้เฮ็ดหยัง
จริงเหมือน เอฟ ซี ว่าครับ ไอแกนตัวนี้มันมาบ่คือกันนี่เห็นไหมตัวนี้ส่งมันไหนครับ
อืม
แม่นบ่นี่ ส่งไก่เคียงเลยน่ะ ตัวของสัปเหร่อนี่มันงอแกนตัวนี้มันงอคนละเรื่องกันเลยนี่ โอ้คนหูกับเก่งอีดีตัวนั้น กระถ่ายมันมาบ่คือกันอีหลี
อืม
ตัวนั้นมันเอียงโอ้บ่ห้าสิบองศาพุ่นบ่เอียงบ่คักเลย
แล้วแล้ว แล้วแล้วตัวนี้ตัวนี้มันอยู่เทิงสิบ่เนี่ยมันจะมีตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นตัวระดับมันนี่เห็นบ่
เฮ้ ตัวนี้
มันมีบ่
ตัวนี้เล็กมันงอจังซี่เด้ มันสิงอจังซี่เลยเฮาหมุนเฮาหมุนไปหลายใดมันก็นอน
โอ้
มันบ่ได้เป็นทรงนี่เด้นี่
มันมันสิโค้งสิแม่นบ่
แม่นครับ
มันโค้งสิ
เออมันสิโค้งลงสิแล้วก็ถ่ายมันก็สินอนเลยแหม
อ๋อเฉพาะแต่พากันไปตัดหม้องนี้แม่นบ่
แม่น ตัดตัดให้มันเข้าคือทรงนี้แหละ นี่มันทรงนี้มัน
แล้ว เอาตัวนี้เข้าได้บ่
เอ๊ะ
เอานี่เข้ามาเอออันนี้มันไปได้สิอีก
บ่ได้มันมันโค้งตัวนั้นมันงอจังซี่เด้มันบ่ได้เป็นจังซี่
คันเอาตัวนี้ไปอีกปุ๊บมันสิอยู่จังซี่เลย
แม่น
อืมมันตั้งจังซี่
อ่ะตัวนี้เขาว่ามันสิเกาะหญ้าบ่เกาะบ่
หึ
เกาะหญ้าบ่เข้าข้างกระแท
ใช่
แกนตัวนี้
บ่เกาะนะ เกาะง่ายเลยบ่บ่เกาะ
นี่ครับเดิมๆไม่ได้แต่งเลยนี่ ตัวเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้เจ็ดเนาะ เจ็ดใบยี่สิบหกนี่เบิ่งเอาซับเปลือ ของเขารถใหญ่เขาบ่ได้เห็นป้องห้างมานี่
เลยอยู่นี่บ่
ฮะ
มันอยู่นี่บ่
โบไทยซื้อนี่ อันนี้ขาดสิ่งบริษัทเดียวกันครับของดาบสวัย รุดคือกันแหละครับนี่เห็นบ่นี่ห้อยเปียะครับ แม่นคือความเขาว่า แต่ผ่านนี่เท่าไหร่ ผ่าน
บ่ฮู้อ่ะ
นี่มันมา
ตีรวมมาเลย
ตีชุดเลย
อืม ก็น่าสิอยู่ประมาณหกห้าหมื่นเนี่ยประมาณนั้นแหละห้าหมื่นเพราะว่าแต่ก่อน
หาหาหมื่น
ก่อนน่าซื้อสี่หมื่นกว่า
อืม
ขนาดมือสองสามหมื่นแปดเนาะ
เป็นยังไงเทียบไป รถไหม
ฮะ
ที่ว่าแกะอีกอย่างตัวนั้น
อ๋อเปลี่ยนคาร์ด
ยกคานไหม
อืม ยกคาร์ดมันมันบ่โดด มันเลยเปลี่ยนเป็น เป็นไอ้แผ่นใหม่
ผู้ใดคือว่าเยิ่มบ่เห็นมันเยิ่มหยัง เยิ่มอยู่บ่ มีมึงเยิ่มบ่ มันทำเป็นหยังเลยแม่นบ่
อืม เปลี่ยนแต่คาร์ดเหรอ
เสียงมันบ่ม่วนเว้ย ไปจัดปูเลยเนาะ ว่างๆเลยจัดมันหวนเลยตัวนี้สุดยอดแล้ว อันนี้ครับทรงเดียวกันหมดเลย
ใส่ซาลีลากอ้อยบ่วะ ไปโรงงานที่เขา
เฮ้ยเสียของเสียดายดอกยางมันต้องไปลากดอก นี่อย่าไปลากไว้อยู่ขี้บ่อยก็ให้มีเวลาพักกันไปจัง
อีกน้ำลากน้ำหมู
อืม ตัวนี้ยางของไฟสโตนครับ ใส่ยันหักแตกหมดเลยนี่
หักแตกหักแตก
เดี๋ยวผมสิขาดให้เบิ้งครับ จักสองหนาขาดงามบ่สู้ของสับเปลือได้บ่ สาขาเดียวกันครับ ไอ้ทุกร่องสองหนาเด้อ นี่ อันนี้ก็ท่านอบตได้ครับนี่ สภาพไม่ค่อยเขาดอก ค่าแต่รับจ้าง ฟาด ยี่ คัดท้ายคือเป็นนะสิไม่แม่นดอก เดี๋ยวให้ดูคัดท้ายครับ อ๋อ สปริงไม่ได้เห็นงานเลยครับสปริงคัดท้ายครับมันเด้ง นวลงาพับเลยครับ คันนี้ก็ดึงกันครับนี่ ก็คัดท้ายมันเป็นอิสระครับมันไม่ได้ทำงานนะครับ พูดนะ เหมือน เอาพานมาพานมึงเอาครับ มันก็ดึงเนี่ย ก็ดึงเนี่ย มันดึงวะ มันดึงแห้งเลยเด้อ ดึงบ่
ดึงอยู่
เออคือดึงแห้งเด้อ มันอันนี้ว่าวะ คือจังอันขี่ไถมันมาปะทะขับขาดเนาะ
มันเป็นน้ำโซ่
มันอุ่มมาเลยไหม
โซ่มันบ่นี่ โซ่มันบ่นี่มันต้องเป็นโซ่ถ้าโซ่นั่นว้าย
โอ้มันปรับมาอีกว่าไหนครับนี่
อืม
ขอเสียของแขนปรับครับมันเป็นแบบสลักสอด
อืม อืม
ต้องเป็นโซ่
คันเป็นเป็นโซ่หัดนะเบิ่งเห็นไหม
อันนี้มันสุดแล้วแม่นบ่
เอา เออมันสุดแล้วอันนี้ก็สุดแล้วแต่มัน
แม่นมันต้องปล่อยทั้งนั้นมาทั้งนี้เนาะ
อืม คือโซ่บ่ได้
แม่น
ก็ลองโยนมึงวะ
เอาเลย
โยนมึงเบิ่งวะเว้ยอันนี้จังไหนเบิ่งวะ
โอ้ มึงวะ เอา เป็นก็แขนขางกับแขนปรับเบิ่งที่มันเห็ดแบบสลักมา
ส่งส่งขางส่งขาง มันสู้สู้บ่ได้หรอกสู้มันล็อกได้
แล้วก็มันเฮ็ดให้ตึงได้เนาะ
เรื่องของ
นวลครับโอ้ นวลอับเลย
ฮะ
เอาลง
ฮะ
เอาลง
อันดิน ดินดินหนืดแห้งบ่บ่บ่ค่อยตึงบ่ค่อยนั่นปานใดดอก
นี่เรียบร้อยครับ
บ่นี่บ่
เอาลุยเลย
ฮะ
ลุยเลย บ่ได้ไถหน้าหรอกครับผมมื้อนี้หาไถแต่เขานี่แหละ <laughs> หน้าสิบไร่ไถมาทะเลียวอยู่ เช้านี้ไปไถสองคันแล้ว
ฮะไอ้ของใครวะ
โอ้ของรถใหม่เลยลุงทงชัยเลย
รถหยัง
ห้าสิบ
ฟอร์ดนะ
บ่คูปตะ
มันคือบ่เอาฟอร์ด
เขาเอามาเมื่อวานนี่
นะ
เขาบ่มักฟอร์ดดอกเขาย่านเจ้าตกงาน
ใส่ได้มีรูปบ่มีรูปเบิ่งบ่
ฮะ ไหน
มีรูปเบิ่งบ่
เอ๊ะกันตัวเดียวกันห้อยค่ำเนี่ย
อือ
คูปตะ แอล ห้าสิบเนี่ย เขาไปปั่นหน้าอยู่เอามาเมื่อวานตอนแรก
เท่าไหร่
จักว่ะ
ไม่เอี่ยมบ่
ป้ายแดงเลยเหรอหนู
มีเงินออกวะ
ห้อย
ฝ่ายแดงวะผมมีเงินออกฝ่ายแดง
เออ คันเก่าขายเท่าไหร่ขายบ่ ฮะ
<laughs> บ่ว่าเจ้าขายแล้ว
เป็นยัง
มันก็จอดไว้แล้วเนาะเฮ็ดอู่แล้วเนาะ
มันมันถือพุ่นเนาะ
อืม
ราคามันลงแห้งไหม
ลงแห้ง ติดขีดคืออยู่กันนั่น มันเร็วเร็วกว่าตัวนี้ ไถ ไถเร็ว
แม่นอยู่เด้เนาะตัวนี้เอาไว้ดันตัวนั้นเอาไว้ไถ
อืมอืมอุ้ยพันเจ็ดอุ้ย
คือว่าละ เจ้าขับสองเผาเจ้าอย่าขับอยู่บ่เผาเดียวมันต่างกันได้หรอวะนี่
ต่างกันแล้ว
มันมวนต่างกันดิ
เสือน้องไปทางไหนวะ
ไม่เห็น คันนี้ก็ทำไม่ทันนะครับงานงานเยอะจัด เห็นไหมครับรอยรถใหญ่มันไถมุมมันจะลึกไงเขาต้องเกตถมแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวหาว่าผมพูดเวอร์ครับ รอยฟอร์ดไม่ต้องถามครับ ลึกอยู่แล้วครับตรงมุมนี่ ครับ เกือบเกือบหนึ่งฟุตเลยนะ ความลึกครับ หลายคนบอกว่าคันนี้แพงก็มันเบ็ดเสร็จตกที่ไปเก้าแสนสองครับรวมส่งรวมอุปกรณ์ทุกอย่างครับทุกชิ้นครับ เคยเห็นคูโบต้าอายุ สามสิบสี่สิบปีหรือเปล่าครับไม่มีนะครับ อันนี้ฟอร์ดเนี่ย อายุมันไม่น่าจะต่ำกว่าสามสิบปีนะครับแต่ละรุ่นนะ ถ้ามาถึงไทยแล้วนะไม่ธรรมดานะ ก็ดูความทนทาน คนมันนิยมไม่เหมือนกันครับ รถพี่สาวผมคูโบต้าก็ อายุแค่สิบปีเองครับ เละทั้งคันครับ สภาพแบบพร้อมซ่อมทุกแผลครับเก้าห้าครับ ก็คือ สดป้ายแดงครับอันนี้เป็นฟอร์ดเก่านอก เขาบอกว่ามันเทียบชั้นกันไม่ได้ครับ คุณจะเล่นรถเก่านอกกับรถใหม่ป้ายแดง เซียนเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้คันหน้าคาราโล มันก็ร่วมแสนนะครับเฉพาะชุดคันหน้าเนี่ย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแท้ครับ มีรถไถก็ดีไปอีกแบบนะครับมันไม่ค่อยจุกจิกเท่าไหร่ครับ ไม่ต้องไปเสียค่าสวยค่าอะไร มันไม่ได้ทำงานบนทางหลวงไม่ต้องเสียภาษี ข้อดีหลายอย่างครับ บ้านแกมีฟอร์ดสามคันเลยครับ รถคีบคันหนึ่งแล้วก็เพลาเดียวหนึ่งแล้วก็สองเพลาหนึ่งนะครับ ดูการม้วนดินของมันครับ มันก็จะเสียแค่เอ่อ ระบบเข้าเกียร์ระบบคลัตช์นะครับมันไม่ใช่เอ่อ shuttle ไฮดรอลิก shuttle ระบบนี้ อ๋อตัวนี้โซ่ปรับแขนข้างมันไม่ได้ครับ มันเป็นสลักล็อกครับ เวลาวิ่งไปมันส่ายครับ ท้ายมันส่าย ฐานเขายังป้องถี่กว่าของท่านสัปเหร่อครับ ธรรมดาครับครับฐานเจ็ดยี่สิบหกครับ ก็ดูให้เป็นทางเลือกครับ รถไถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันก็คุณสมบัติไม่เหมือนกันครับ การออกแบบออกมาไม่เหมือนกันครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังครับสวัสดีครับ